สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟออนไลน์ อี พี ที่สองนะครับผมในเซิร์ฟซากุนี้เหมือนเดิมนะครับซึ่ง เป็นเซิร์ฟที่เรายังเล่นอยู่นะครับผมก็คือบางคนก็อยากเล่นกับผมแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็สัมภาษณ์ สัมภาษณ์เมื่อไหร่ใครที่เป็นมาจากช่องผมใช่ไหมถ้าเกิดว่า เข้ามาในเซิร์ฟได้แล้วใช่ไหมสัมภาษณ์เข้าเซิร์ฟได้แล้วผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วทุกอย่างแล้ว ติดต่อแฟนเพจผมมาก็ได้เดี๋ยวผมจะติดต่อแอดมินว่าเออสามารถรับเผ่าใครเพิ่มได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเราผมก็ยังไม่มีเผ่านะแต่ว่าวันนี้ผมจะ ไปติดต่อเผ่าดูนะครับแล้วก็ว่าดูกันว่าวันนี้เราจะได้อยู่เผ่าไหนนะครับผมเออก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมก็ยังหาอาหารกินอยู่นะครับมาอยู่บ้านแถวๆบ้านใครก็ไม่รู้แล้วผมไม่มีอาหารกินตอนนี้นะครับอาหารผมหมดเกลี้ยงฮะ แต่ว่าเอ่อนกผมตายนะครับผมก็คือ อี พี แรกที่ลงไปนะครับแล้วพอกลับมาอีกทีนึงโดน พี วี พี โหดไปหน่อยฮะเซิร์ฟนี้ดุมากฮะ ดุจริงฮะนกผมตายเลยนะผมผมเอาไปซ่อนแล้วนะแต่ว่าตายนะก็เลยต้อง เออหาใหม่นะครับผมหานกตัวใหม่นะครับได้เป็นตัวนี้มาแทนนะครับผมโอเคก็ถือว่าสวยอยู่นะครับดู stat ใหม่ไหมดู stat ใหม่ก็ได้อ่ะนี่ stat นกผมตอนนี้นะครับ ห้าพันแปดร้อย แล้วก็จะมี stamina เจ็ดพันสองร้อย นะครับแล้วก็จะมี ค่าอาหารอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ค่าน้ำหนักอีก เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดร้อยสาม เอ้ย เจ็ดร้อยยี่สิบสาม นะครับผมแล้วก็จะมี movement speed นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับซึ่ง โหดมากนะฮะเราได้ตัวใหม่มาก็ถือว่าโหดตอนนี้ผมก็ขออนุญาตสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะหาอาหารกินก่อนคือตอนนี้คือไม่ไหวจริงนะครับ คือตอนนี้แบบไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเราก็ต้อง ดำดำรงด้วยอาหารนี่แหละแต่ว่าผมไม่มีอาหารเหลือเลยตอนนี้ก็คืออาเจนก็ยังไม่มีเหมือนกันเดี๋ยวเอาเอาเนื้อให้ลูกดีกว่า โอเคเอาเนื้อให้ลูกกินหน่อยเดี๋ยวลูกหิวนะครับ โอเค จริงๆแล้วผมก็ยังไม่มีเผ่านะแต่ว่า เออวันนี้แหละเราจะหาเผ่าให้ได้นะครับเราจะมาหาเผ่าเพื่อที่จะไปเล่นกิจกรรมอื่นๆกันบ้างนะเพราะว่ากิจกรรมในเซิร์ฟนี้คือโหดกันมากอะแบบน่าเล่นนะท่านผู้ชมจริงๆนะถ้าเกิดใครยัง ไม่ลองสัมผัสคนที่เล่นออฟไลน์อ่ะเออคนที่เล่นออฟไลน์แบบผมเนี่ยออฟไลน์ก็คือเล่นผู้เล่นคนเดียวใช่ไหมถ้ายังไม่มาเล่นนะเออสามารถ เข้ามาเล่นกับผมได้นะเพราะว่าเปิดโลกอ่ะเออเหมือนเปิดโลกอีกใบหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวผมหาเพื่อนๆในเซิร์ฟนี้เล่นนะครับผมนี่ ธงนี้ผมรู้แล้วนะว่าคืออะไรมันคือธงสีขาวครับผมเอาไว้กันพวกวัน พี วี พี เนาะแบบบ้านหลังไหนไม่อยาก พี วี พี ในอาทิตย์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถปักธงตรงนี้นะครับเพื่อที่จะสงบศึกนะครับคนที่เขารู้ว่าธงนี้ไม่สามารถเออเข้าไปตีได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะ ไม่ไปยุ่งในอาณาเขตที่มีธงปักนั่นเองนะเออเขาเรียกว่าธงขาวใช่ใช่เรียกว่าธงขาวนะสำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะเนี่ยผมก็บอกไว้ก่อนนะว่าธงแบบนี้ในเซิร์ฟนี้เขาเรียกว่าธงสีขาวนะแบบธงขาวเออนะครับเอามาแทนธงขาวเพื่อว่าการยุติแบบว่ายุติ พี วี พี อะไรอย่างนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับผมว่าถือว่าแบบเป็นระเบียบมากนะครับเซิร์ฟนี้ เออแต่เราต้องหาเผ่าก่อนนะครับ อย่างแรก <coughs> อุ๊ยขออภัยท่านผู้ชมเมื่อกี้ผม เอ้ยผมจะไอนะครับ โอเคขออภัยครับ ก็คืออาทิตย์นี้ผมจะหาเผ่า หมายถึงว่า อี พี เนี้ยเราจะต้องหาเผ่าอยู่ให้ได้ แล้วก็ อี พี ถัดๆไปเราค่อยดำเนินการนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการคนที่เล่น ออฟไลน์แบบผมเนี่ยออฟไลน์ก็คือผู้เล่นคนเดียวมาก่อนเนี่ยนะ เรามาอยู่ในออนไลน์ในสังคมที่กว้างขึ้นนะครับ ในเซิร์ฟที่แบบว่าเราโอเค หรือว่าเซิร์ฟน่าเล่นนะครับ ผมโอเคกับเซิร์ฟนี้ผมก็จะ อยู่ในเซิร์ฟนี้อีกนานเลยครับ ผมก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้เนาะยังอยู่อีกไกลนะครับ ผมกว่าแบบว่าเออเราจะเล่นกันอีกนานนะครับเออเป็น roleplay ตัวเองข้างในนี้ไปเลยนะฮะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะหาครอบครัวหรือหรือว่าเขาหาเรียกว่าหาเผ่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนด้วยนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้เป็นคนสอนเองนะ อาจจะเป็นคนให้คนในเซิร์ฟหรือแอดมินนะครับมาสอนเนาะเพราะว่าเรื่องนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจแบบความรู้ของมันจริงๆแบบเนื้อหาของมันจริง ๆ ว่าเข้าเผ่ายังไงต้องกดยังไงนะครับ รับเผ่าแล้วออกได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีกฎ กฎการเข้าเผ่าอะไรอย่างนี้อย่างที่ อี พี แรกผมบอกไปว่า เผ่าเขาจะไม่สามารถรับคนมั่วๆเข้ามาได้นะครับ ซึ่งเรื่องนั้นผมจะต้องติดต่อแอดมินก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมติดต่อแอดมินไปแล้วนะครับ แต่ว่า เรารอดูว่าเราจะได้อยู่เผ่าไหน เพราะว่าเราก็ต้องหาคนที่คิดว่าเราเข้ากับเผ่านั้นได้ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและก็สนุกไปด้วยกันได้เนาะ ส่วนผมก็จะเป็นสายลง dungeon นะครับ อาจจะแบบ ผมเป็นคนที่ชอบตะลุยไง ชอบตะลุย dungeon ชอบเออพาเออเข้าไปสู้บอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ อาจจะไปอยู่ใน เอ่อเผ่าที่ลงบอส แต่ว่าแบบเอยลง dungeon แต่ว่าอาจจะยังไม่ต้องเก่งมากหรือเก่งมากไปเลยก็ได้ แล้วแต่หรือแบบบางคนก็อาจจะลงไม่ค่อยยังไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างงี้ก็ แต่เราอะเราตัวตัวผมเองอะมีด้านเออมีความสามารถในการลง dungeon อยู่แล้วนะครับ เราก็ไปเสริมเผ่าให้แข็งแกร่งขึ้นในการลง dungeon ได้อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นข้อดีของผมที่ลง dungeon อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องอื่นอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เช่นแบบ พี วี พี เขาแบบ พี วี พี สู้กันเนี่ย พี วี พี คือการปะทะกันของผู้เล่นใช่ไหม เขาอาจจะแบบตีกัน โอ้โห ผมอาจจะสู้แบบฝีมือคนอื่นไม่ได้เลยอะไรเงี้ย อาจจะแบบว่า เออ ผมก็เป็นคนยิงยิงปืนไม่ค่อยแม่นใช่ไหมแบบอาจจะต้องใช้ปืนกิจกรรมใช้ปืน พี วี พี ใช้ปืนอะไรเงี้ย สู้กันอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมแบบพวก พี วี พี อย่างเงี้ยเขา เขาเรียกอะไรเขาใช้เอ่อตรงไหนนะแบบว่าใช้อาวุธหรือว่าใช้ไดโนเสาร์สู้กัน อันนี้ผมยังไม่แน่ใจ อาจจะเป็นกิจกรรมอะไรอย่างงี้นะครับ เราต้องรอดูเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็รอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ผมเผาไอ้พวกนี้เสร็จเลยแล้วกัน เดี๋ยวก็ไปกันเลยดีกว่านะครับ ไป หาเผ่าอยู่กันดีกว่านะครับผม โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับคนในเผ่าแล้วนะครับผมซึ่งคนในเผ่านี้นะครับ ที่ผมจะอยู่ก็ชื่อว่า เผ่าอะไรนะฮานามิหรือเปล่าผมจำไม่ได้อ่าฮานามินะครับซึ่งเขาประมาณว่าเขาก็ติดต่อเขาเรียบร้อยแล้วครับบอกแอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะให้มาอยู่กับเผ่านี้นะครับวันนี้ของผมก็จะอยู่กับเผ่านี้เลยแต่ว่าก็ต้องติดต่อก่อนนะว่าให้เขายอมรับเราก่อนแบบเราคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ได้มาที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาสอนให้เขาสอนนะครับวิธีการเพราะว่าผมอะไม่ไม่ยังไม่เข้าใจว่าเอ่อการเป็นเผ่าของตนเองแล้วก็เชิญคนคนอื่นนอกเผ่าเข้ามาในเผ่าเราอย่างเงี้ยทำยังไงนะซึ่งผมยังทำไม่เป็นนะครับเดี๋ยวให้คนในเผ่าเป็นคนสอนละกันนะครับโอเคครับ เดี๋ยวคุยกับเขาสักครู่หนึ่ง โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ เอ่อเชิญเข้าเผ่าหน่อยครับ วิธีการ
ก็เหมือนเดิมนะคะต้องให้คนในต้องให้คนในเผ่าเชิญเท่านั้น
อ่าโอเคครับ
แล้วก็ดูที่มุมขวาบน
อ๋อโอเคครับผมกดก็คือกดตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดยอมรับ
ใช่
โอเคครับ อ๋อมันก็จะมีขึ้นมาคำถามประมาณนี้แล้วก็กดยอมรับ โอเค พอกดแล้วก็คือนกก็จะเป็นของคนในเผ่าด้วย นี่ก็จะมีชื่อคนในเผ่าขึ้นมาแล้วก็ชื่อคนในเผ่าจากสีเหลืองก็จะกลายเป็นสีเขียว
ใช่
อ่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีเรื่องการกดออกใช่ไหมกดออกเผ่าก็ กดออกเผ่าก็จะคือกดตรงกระเป๋าแล้วก็จะมีตัวของ แบบนี้ อ่าแล้วก็คือถ้าเกิดเรากดออกนี่ก็คือจะไม่มีเวลาไม่มีเวลา delay แต่ว่ามันก็คือมันกดออกได้ทุกคนใช่ไหมครับหรือว่ามันจะมีแบบว่าให้คนในเผ่าเตะออกก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่คนในเผ่าต้องยศยศสูงกว่าเรายศสูงกว่าตัวเราเองถึงจะสามารถเตะได้
อ๋อโอเคครับ
ซึ่งถ้าเป็นแอดมินก็สามารถเตะได้ทุกคนเพราะแอดมินคือยศสูงสุดแล้ว
อ๋อโอเคครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมันจะมีแบบว่าของใช้ของแต่ละคนนี่คือมันก็จะเป็นชื่อตามยศว่ายศไหนสามารถเปิดได้กล่องไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่ไม่เชิงเป็นของใช้ค่ะเป็นเหมือนอ่าเหมือนเป็นกล่องที่แบบ เก็บสมมุติเราเก็บพวก element ไว้ถูกไหมแล้วทีเนี้ยมีคนมา test เข้าเผ่าเราใช่ไหมเราก็ตั้งยศให้เขาต่ำกว่าแอดมินเขาก็ไม่สามารถเปิดกล่อง
ครับ
element ที่เราตั้งว่าแอดมินได้
อ๋อโอเคครับ แล้วพวกสัตว์พวกสัตว์นี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่
พวกสัตว์ทุกทุกตัวอะไรอย่างนี้สามารถขี่ได้หมดไหมหรือว่าเป็นเฉพาะต้องตามยศอะไรอย่างนี้
สัตว์ สัตว์ สัตว์ขี่ได้หมดค่ะยกเว้นกิฟฟินที่บางตัวเขาจะต้องแบบต้องเวลสูงตัวเราเองต้องอาจจะเวลร้อยเท่านั้นถึงจะขี่ได้
อ๋อ
ใช่ ตัวนี้ขี่ได้ไหมคะ
อันนี้ขี่ได้ครับ มันเป็นรูปกดขึ้นได้ ก็คือผมเวลแปดสิบแปด
อ๋อ
ยังขี่เวลห้าร้อยยี่สิบหก เอ้ย ห้าร้อยยี่สิบหก ได้ เพราะว่ามันต้องมีแบบว่าสูงกว่า ห้าร้อยยี่สิบหก เพราะว่าที่บอกว่าเวลหนึ่งร้อยก็คือยังยังมีมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นกิฟฟินเป็นลูกกิฟฟินในบ้านค่ะก็เลยขี่ได้แต่ถ้าแบบบางตัวที่เป็นจับมาจากป่ามันเราจะขี่ไม่ได้ถ้าเราเวลต่ำ
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวลองไปดูกิฟฟินที่บ้าน
โอเคครับ
อิงมาลุตัวอยู่ไหนอ่ะ มาจีจีดิ
อิมารุยุเสาเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอากิฟต์ที่ไหมนะ ป่าแท้ๆเราไม่ให้
โอเค งั้นเดี๋ยวมันก็ลองลองคีบผมดูหน่อยก็ได้ เพราะว่ายัง เพราะว่านี่ก็คือยังไม่เคยเล่นกับคนอื่นเขาบอกว่าสามารถใช้นกคีบกันได้
ใครมาไอ้โต๊ะเหรอ ไอ้โต๊ะเหรอ
เอาอันหรือว่าเอากิฟฟิน
เอาตัวไหน เอากิฟฟินก็ได้ครับ เอากิฟฟินก็ได้ เดี๋ยวอาเจนจอดไว้ก่อน
โอเคกิฟฟินคีบนะ
โอเคครับ
ติดไหม
ยังยังยังครับ หลุด
อ่า
<laughs> ตอนนี้มันหลุด ไม่แน่ใจว่าคีบยังไง
เดี๋ยวเอาแอร์เจน
อาเจนน่าจะง่ายอาเจนน่าจะง่ายกว่า
อาเจนน่าจะคีบไหม
อ่า โอเคติดแล้วครับผม
โอเค ลอง
ก็คือเราไม่สามารถลงกระโดดลงเองได้ เราต้องให้คนข้างบนปล่อยเท่านั้น ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ นี่ไงกิฟฟิน
ขี่ได้ไหมคะ
ห้าร้อยยี่สิบเก้า ขี่ได้ครับ ขี่ได้ ขี่ได้
เออมีบางตัวที่บ้านค่ะต้องลองขี่ดูว่าเออมันขี่ไม่ได้นะเพราะว่านี่ก็ขี่ไม่ได้เหมือนกันต้องใส่มงกุฎเท่านั้น
อ๋อ ต้องใส่มงกุฎเท่านั้นด้วย อันนี้น่าจะเวลใกล้ๆเคียงมั้งครับ เพราะว่าตอนมันได้อยู่ เพราะว่าน่าจะยังได้อยู่ ต้องไม่น่าจะเวลสูงกว่านี้หรือเปล่า
เขาเป็นเวลต่ำป่ะพี่ต๊อบแล้วแอดอัพเวลตอนจับหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะใช่น่าจะใช่
เอ่อ แอดไม่รับอัพเวลตอนสัตว์สลบไม่ใช่เหรอ
รับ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 อืมน่าจะตัวนี้น่าจะเวลต่ำเดี๋ยวลองไปดูที่บ้านค่ะ
รับเฉพาะกิฟฟินเวลาแบบสั่งจากเกมอ่ะแบบสั่งแอดแบบว่าเราจะเอากิฟฟินเบลเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไปเลือกสายพันธุ์เลือกตัวที่เราจะเอา
อ๋อ โอเคครับ
เรา
เอง
กลับบ้านกัน
แอดจะทำให้
อ๋อ โอเคครับ อ๋อ นี่ไงท่านผู้ชมตอนแรกเราจะยังไม่เห็นจุดใดในแผนที่ใช่ไหม พอเราเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเห็นเป็นเตียงนอนนะครับ รูปเตียงนอนบนแผนที่ เอ่อของคนในเผ่าทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นตัวของ อุ้ยอุ้ยกิฟฟินเขาเร็วมาก <laughs> เฮ้ยผมอยากขี่กิฟฟินเขาจัง โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปขี่กิฟฟินเขาเนาะ โอเค นี่ครับเขาจะมีสอง สองจุดตรงข้างหน้าเรานะครับ เป็นกิฟฟินสองตัวเมื่อกี้นะ ก็คือเขาใส่ปลอกคอให้นะ คนในเผ่าก็จะเห็นเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนผมก็เพิ่งเข้าเผ่ามานะครับ ก็จะเห็นเป็นจุดเตียง แล้วก็จะเป็นจุดแดงๆ จุดแดงๆ น่าจะเป็นจุดที่ใส่ปลอกคอนะครับ ไม่ใช่เสาแดงนะ หมายถึงจุดแดงๆต่างๆ เห็นไหม น่าจะเป็นตรงปลอกคอนะครับ ปลอกคอของมัน ปลอกคอที่แบบเอาไว้ใส่แบบในคอสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เอ้ย แล้วผมมาถูกทางปะเนี่ย ดูก่อน ถูกแล้ว ถูกแล้ว น่าจะข้ามเขาลูกนี้ไปอีก นกผมช้านะครับ <laughs> อาเจนผมช้านิดนึง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเข้าแล้วก็วิธีการออกเนาะ วิธีการออกก็ย้ำอีกรอบ เดี๋ยวผมไปย้ำให้อีกรอบแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ต่างๆ แล้วก็ การเปิดประตูของเขาก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ โอเค โอ้ย เขาถึงแล้ว ผมเพิ่งมาถึง โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปได้ โอ้โห ใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่จังเลย เดี๋ยวเราก่อนนะ ทำตัวไม่ถูก อันนี้คืออึ้งครับ โอ้ มีกีก้าด้วย โอ้โห ดูนกเขาเยอะมากอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตจอดตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะให้เขาพูดว่า เมื่อกี้มันจะมีเรื่องของการเปิดประตู เปิดกล่องใช่ไหม ของแอดมิน เดี๋ยวเราจะไปดูกัน แล้วก็สัตว์ที่ยังไม่สามารถขี่ได้พวกกิฟฟินเนาะ เพราะว่าเรายังเวลต่ำอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนบ้าง โอเคครับ เอ่อ จะอันขออนุญาตแบบว่าดูพวกกล่องพวกอะไรที่ไม่สามารถเปิดได้ก่อนได้ไหมครับ แปลว่าที่ยศสูงกว่าตัวผม
อันนี้ก็ได้ค่ะเป็นประตูนะ
อ๋อ เป็นประตู
อ่า เห็น เห็นไหมคะ ตรงคำว่า rank เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน rank ให้เป็นแอดมินนะ
โอเคครับ
โอเค อ่ะ แล้วก็ยศคุณนะ ตอนนี้เป็น manager เปิดได้ไหมคะ เปิดประตูได้ไหม
ไม่ได้แล้วครับ เมื่อกี้เปิดได้อยู่ เพราะว่าเมื่อกี้ยังปกติ
อ่ะ แล้วทีนี้ถ้าเราปรับยศคุณขึ้นปุ๊บ
อ๋อ
เปิดได้ไหม
อ่า เปิดได้ครับเปิดได้ปกติ
อ่า
เพราะว่ายศสูงเท่ากับการอนุญาตของประตู อ๋อโอเคครับ
ใช่
อ๋อ พวกกล่องพวกกล่องอะไรอย่างนี้มันก็จะประมาณนี้เหมือนกัน
แล้วก็นี่ ใช่ค่ะ ทุกอย่างที่มันเซตได้ทั้งหมดเลยละอ่าถาดอาหารก็เหมือนจะเซตได้นะคะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ เซตได้เปล่าวะ
โอ้ย ผมกดผิด
ใช่ใช่ถาดอาหารก็เซตได้
<laughs> อ๋อ นี่ผมเปิด ผมยังเปิดได้ปกติอยู่ เพราะว่านี้ยังเปิดได้ทุกคน
ได้
อ่า เมื่อกี้จะมีเรื่องของกิฟฟินที่เวลเราต่ำกว่า ใช่ไหมครับ
ใช่
เวลเราต่ำกว่า
ตัวนี้ ลองขี่สีดำ
สีดำ
น่าจะขี่ไม่ได้ ใช่ไหม
ขี่ได้ ยังขี่ได้อยู่ครับ ยังขี่ได้อยู่ ไม่แน่ใจว่า
แต่ อันนี้เป็นนั่งหรือเปล่าคะ มันมันเราจะขี่เขาไม่ได้ เราจะได้แค่นั่งอย่างเดียว ใช่ไหม
อ๋อ ใช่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  อันนี้แค่ขึ้นมานั่งเฉยๆครับ
ใช่
ไม่ได้ขี่ไม่ได้
อันนี้คือเราขี่ไม่ได้ ใช่ค่ะ มันจะขึ้นว่า don't respect
อ๋อ อ่าอ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับก็คือเหมือนประมาณว่าตอนตอนจับก็คือที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราสามารถเอาขอแอดมินที่ให้เพิ่มเลเวลให้เราได้อะไรอย่างนั้นก็คือตัวที่ห้าร้อยเมื่อกี้ก็คือ ขอเพิ่มขอเพิ่มเวลมาใช่ไหมครับ เหมือนแบบ
ใช่ค่ะเป็นเป็นการซื้อขายกันอันนี้เป็นส่วนของการซื้อขาย
อ๋อโอเคครับ
ว่าแบบ ตัวนี้แต่ว่าเวลเขาต่ำอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้แอดอัพให้ตอนเขารับอย่างเงี้ยใช่
อ๋อแต่ว่าตัวนี้ก็คือน่าจะจับมาเลเวลที่ เลเวลแปดสิบแปดจับเอ้ยยังขี่ไม่ได้
ใช่เลเวลแปดสิบแปดขี่ไม่ได้ต้องเวลร้อยขึ้นไม่ก็เราก็ต้องสวมมงกุฎเท่านั้น
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็เอานี่ไปค่ะ เอานี่เอานี่เอานี่
โอเคครับ
เอาไว้ใส่พวกสัตว์ค่ะเราจะได้แบบเห็นกันเหมือนเราไปจับสัตว์เราจะได้เห็นกันว่าเอ้ยคุณอยู่นี่นะเราอยู่นี่นะอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคครับก็เหมือนแบบปลอกคอของสัตว์แต่ละตัว
ใช่ใช่ เป็นเหมือนพิกัดว่าเอ้ยเราอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างนี้
นี่ อ๋อโอเคครับ นี่เรียบร้อยใส่ให้ลูกละ <laughs> โอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะค่อยมาต่อกันว่าเราจะทำอะไรต่อนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้อยู่ในเผ่านี้แล้วครับผมโอเคแต่ว่า ผมต้องการน้ำอ่ะผมหิวน้ำเดี๋ยวก่อน เอ๊ะผมถามเขาก่อนแป๊บนึงนะว่าน้ำอยู่ไหน เออไม่ทราบว่าน้ำนี่กินกันตรงไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้หิวน้ำมากตัวละครหิวน้ำมาก
ในบึงค่ะ
อ๋อตรงนี้
หยอกหยอกมานี่มานี่ตามเรามาตามเรามา
<laughs>
หยอก ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่เห็นเห็นก๊อกไหม
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
แต่ส่วนใหญ่ก็ รีโหลดไม่ก็กระโดดลงบึง ไม่ค่อยมากินตรงนี้กันหรอก
อ๋อ
ได้ อาหารก็เก็บได้เลยอยากกินไข่ตัวไหน ไม่ก็มีตู้เย็นตรงนี้ค่ะ
อ๋อตู้เย็น
อ่าตู้เย็นก็จะมีอาหาร กินได้
อ๋อก็คือหยิบหยิบไข่พวกนี้กินได้เลยเหรอครับ
ได้หยิบกินได้เลย
เราจะมากินไข่กีก้ากัน หนักมาก
ผักก็กินได้
อ่าโอเคครับ คนในเผ่ามีกี่คนครับตอนนี้น่าจะเจ็ดถึงแปดคนหรือเปล่า
ใช่ค่ะประมาณนั้น มีทั้งแบบเล่นประจำด้วยแล้วก็ไม่ค่อยเล่นด้วย
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมาต่อกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง โอเคครับขอบคุณมากครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เราได้อยู่นี่แล้วเนาะเราก็ได้มาดูว่าวิธีการเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการ ใช้ชีวิตของเผ่านี้นะครับว่าเขาใช้ยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่ากิจกรรมเอ่อแบบกิจกรรมของเผ่านะครับไม่ใช่กิจกรรมของเซิร์ฟนะหมายถึงว่า สิ่งที่ทำร่วมกันนะจะมีอะไรประมาณไหนบ้างเนาะ เห็นเขาบอกประมาณว่าเออเดี๋ยวเขาจะไปจับกิฟฟินเพิ่มกันนะครับโอ้ยอันนี้ก็จะมีลูกตัวน้อยอีกว้าวโอเคครับผมก็เดี๋ยว อี พี นี้ก็สรุปกันง่ายๆเนาะถ้าเกิดเราอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้เอาหลักๆก่อนถ้าเกิดคนไหนสนใจเซิร์ฟนี้คนไหนอยากเล่นกับผมนะครับหรือว่าอยากเข้ามาเปิดเผ่ากันเองเลยก็ได้นะครับก็คือสามารถติดต่อที่แฟนเพจซากุนีนะครับหรือว่าเป็น Facebook หลักนะครับของแอดมินที่รับคนเข้าเซิร์ฟเลยนะ นี่เลยครับผมเข้าไปแล้วก็ ศึกษากฎก่อนอย่างแรกต้องศึกษากฎหลักๆก่อนนะครับถ้าเกิดอยากรู้ว่ากฎหลักๆเขามีอะไรบ้างสามารถกลับย้อนไปดูคลิปแรก อี พี แรกออนไลน์ของผมได้ก่อนนะที่ลงออนไลน์ อี พี แรกนะครับส่วน อี พี นี้ก็จะจบกันแค่นี้แต่ว่าก่อนอื่นผมจะสรุปคร่าวๆก่อนว่าถ้าเกิดเราอยากเข้าเผ่าไหน เราพอเรามาปุ๊บเราก็ไปติดต่อนะครับกับคนในเผ่าอะไรให้เรียบร้อยนะครับว่าอยากอยู่เผ่าไหนหรือบางคนอยากจะมาสร้างเผ่ากับเพื่อนๆในเซิร์ฟนี้เซิร์ฟใหม่อะไรเลยก็สามารถทำได้นะก็คือสามารถแบบมาสร้างบ้านมาอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องครับในนี้ได้หมดเลยแล้วก็มาอยู่ในเซิร์ฟนี้ด้วยกันเนาะแล้วก็มันก็จะมีพวกกฎของธงขาวก็จะมีแบบว่า พี วี พี กันปกติเหมือนเซิร์ฟอื่นอะไรนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้ก็คือน่าสนใจอยู่แล้วนะก็ใครสนใจนะครับก็อย่าลืมเซิร์ฟซากุนิไว้ด้วยเนาะก็จะมีแฟนเพจนะครับเซิร์ฟซากุนิแล้วก็ยังมี TikTok และ YouTube นะครับของเซิร์ฟซากุนินะครับแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้นี้เลยนะครับทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะครับผมก็อย่าลืมกดไปนะครับ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมมาด้วยเนาะแล้วที่สำคัญก็คือการเข้า การเข้าเอ่อเผ่าหลักๆก็จะเป็นการให้เขาเชิญแล้วเราก็กดยอมรับนะครับกดสองครั้งนะก็จะเป็นครั้งแรกก็จะกดแบบว่า accept อันนั้นก่อนเนาะแล้วก็กดเข้ามาอีกทีนึงก็จะเป็นเขาก็จะถามยืนยันอีกว่าจะเข้าเผ่านี้จริงไหมก็กด accept ไปส่วนคนที่จะออกจาก เผ่าเช่นแบบมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนใหม่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็แบบว่าเออก็ขออนุญาตคนในเผ่าแบบว่าเออขออนุญาตไปเล่นกับคนอีกคนนะอีกกลุ่มนะอะไรอย่างนี้ก็ต้องคุยกันให้เรียบร้อยนะส่วนก็จะมี เอ่อ คนในเผ่าก็จะเป็นกดตรงนี้นะครับกดคำตรงนี้เลยแล้วก็พอกดเข้ามาปุ๊บกดมาที่ชื่อของเรานะครับผมก็จะเป็น YSNDPCH นะครับ ก็จะมีคำว่า ตรงนี้เลยนี่เลยคำนี้นะครับผมตรงนี้ก็คือ leave tie leave tie นะครับก็จะเป็นแบบออกจากเผ่านะครับเอาง่ายๆก็คือออกจากเผ่านะครับคำนี้เลยนะครับก็สามารถออกได้แล้วก็ ไปให้กลุ่มอื่นๆเขาเพิ่มเอ่อเขาเรียกอะไรกลุ่มอื่นๆเขาอันนี้กันเนาะ ประมาณว่า เผ่าอื่นมารับไปนะครับแบบจะอยู่เผ่าไหนอะไรก็ได้นะครับก็เผ่านี้ผมก็รู้สึกโอเคเดี๋ยวผมคงมาทำกิจกรรมแล้วก็เล่นอะไรต่างๆนานาไปกับคนในเผ่าไปด้วยเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีอะไรหลักๆอีกไหมนะครับก็วันนี้ก็ ว วาย เอส ซี พี ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปใหม่นะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรหรือว่าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปดีๆที่มีสาระอย่างนี้อีกนะครับจาก วาย เอส NDP นะครับวันนี้ วาย เอส เอ็น ดี พี ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับเกมครับผม See you again ครับ บ๊ายบาย